นะนั่น เห็นไหมล่ะจับดูสิมดแดง กัดเกลือเลย กัดไหม จับ จับ
เอาเนื้อโต
รถโจเอารถโจออกเดี๋ยวมดแดงกัด
เก่งจัด
มดแดงกัดรถเลย
เนื้อเก่ง
เป็นอะไร มดแดงเยอะแยะเลย มดแดงกัดรถไหมหนูมดแดงอยู่ในรถก็มีนั่น ตกแล้ว
ตกแดงเนื้อโต
โอ้มดแดงตกแล้ว
เดี๋ยวจับจับ
จับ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 ระวังมันกัดระวังมันกัด
จับจับ จับจับ
จับได้ไหมจับได้ไหม
จับได้
นี่ไงนี่ไงนี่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 
จับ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 หน่อย
จับได้ไหม
จับจับ จับจับ
เพื่อจับมดแดง
เด็ก
ไม่เอาไม่เอาตกมันตกลงหัว
ตุกเนื้อ
ตกถูกหัวตาย
ตาย
เฮ้ยตายจริงๆด้วยทำไมตายอย่างนั้นล่ะ ตาย